ทุกคนรู้จักสัตว์ประหลาดแห่งท้องมหาสมุทรชื่อว่าลิเวียธานไหมครับ มีลักษณะร่างกายยาวมหึมามากครับ คล้ายงูหรือว่ามังกรทะเลครับ คือตำนานของสัตว์ประหลาดในตำนานตัวนี้มีปรากฏในคัมภีร์ไบเบิลด้วยครับ ถูกบรรยายว่าเป็นสัตว์ทะเลที่ดุร้ายที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ครับ หรือในตำนานของตะวันออกกลางก็มีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ มีรากมาจากตำนานของชาวคานาอันครับ เรียกว่าลอตัน ซึ่งบอกว่ามีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่เหมือนกันครับ มีเกล็ดแข็งเหมือนโลหะหรือหิน และพ่นไฟได้ครับ แต่ในตำนานของโยบบอกว่าหายใจออกเป็นควันไฟนะครับ ถ้าในความเชื่อของศาสนาของชาวตะวันตกเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายครับ ทุกคนเห็นมหาสมุทรที่เรือกำลังล่องผ่านนี่ไหมครับ ตรงนี้คือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ใหญ่กว่าประเทศไทยเนี่ยสามร้อยกว่าเท่าเลยครับ และความลึกเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน กว่าเมตรครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลยว่าโลกเราเนี่ยจะมีอะไรที่มันแปลกประหลาดขึ้นมาได้ หรืออะไรที่เราไม่เคยเจอในตำนานเนี่ย แต่พอได้เปิดโลกกว้างได้ล่องมหาสมุทรทั่วโลกกว้างใหญ่และลึกขนาดเนี้ยถ้ามันเกิดจะมีขึ้นมาจริงๆ ผมว่ามันก็ไม่แปลกนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าตำนานของลิเวียธานครับ